สวัสดีครับสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีคนติดตามครับผมตอนนี้ในช่องมานพซาวด์ แอนด์ไลท์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมกับ เบนซ์ซาวแฟนเพจนะครับมาของพึ่งเขามานะครับมันเวลาประมาณ ตอนนี้เวลา
สามทุ่มครึ่งครับ
เขามาวังใดๆนี่ครับผมก็เลยเฮ็ดเป็นคลิป real time เนาะ
ครับ
สั้นๆได้ใจความเนาะ กะมีคอร์ดนะครับมีEQ แอสลีนมาครับ
ครับผม
เนาะ EQ อะไรโอ้เสียงดีมากครับผมไปลองนะครับผม แล้วก็มี power คมสันนะครับ
CS 1000
CS 1000นะครับทาร์ปไอ6000ตัวที่มีตำหนิอยู่สเปคอนนะครับ กะ ชุดที่เขามานะครับผมกะราคากะ คอร์สนะครับผมคอร์ส800 บาทนะครับผมแต่ว่าบ่ทันได้สะดวกส่งเนาะมื้ออื่น
ครับ
กะ ขอมาชมอยู่ร้านเนาะครับ
ครับผม
มาชมอยู่ร้านเบิ่งนะครับผมชมอยู่ร้านเบิ่งบางตัวกะ ท่านได้เช็คดีเนาะ
ครับผม
กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับมีของเขามา แล้วมีพวก network นะครับผม network ตัวนี้ก็ขายได้เลยเนาะ
ครับผม
เอามันสิมีเสียงกลางหนึ่งตัวเสียงแหลมหนึ่งตัวอันนี้ของพี่ไพศาลนะครับ เอาชุดละ200นะครับนี่ ชุดละ200 บาทนะครับผมมีอยู่2ชุดนะครับนี่
ตกตัวละ100
ตัวนี้เป็นกลางตัวนี้เป็นเสียงแหลมนะครับนี่นะครับ อันนี้ขายได้ก็สิขายเนาะ
ครับผม
นะครับผม แหลมนะครับผม28นะครับโอ้โหสวยๆ นะครับผมต้องแปดตัวกลางๆนะครับตัวกลางๆด้วยส่วนตัวไม้มันก็จะเป็นไทเทเนียมนะครับบอยมัน สวยๆเลยนะครับ
สูตรใหม่ๆด้วย
นะครับผมตัวใหม่ๆด้วยเลยนะครับผมตัวละ550นะครับผมมีอยู่3ดอก นะครับผม
ตัวนี้เป็นนาโนวาครับ
ตัวนี้เป็นนาโนว่า ง่ายขึ้นนี่แหละตัวนี้ตัวละ350 บาทนะครับผมไว้เดิมๆนะครับ แต่ว่า สะดวกส่งบัวนะครับต้องขอโทษน้ำนะครับมื้อผมไปงาน ไปช่วง คำพร้อมนะครับเพราะว่าส่วนมากเขาส่งของติดตามอยู่ช่วงคำเนาะ
ใช่ครับ
นะครับผมก็เลยบ่ค่อยสะดวกนะผู้ใดที่เขามาซื้อได้เนาะเพราะว่า มีคนอยู่บ้านอยู่นะครับผมเขามาชมมาเบิ่งได้นะครับผม แต่ว่าผู้ใดต้องการซื้อไว้หอดเฮาแล้วงานเนาะ
ครับ
ผมกับมันเฮามานำส่งได้คือเก่านะครับผมโทรมาคุยกันได้นะครับกับเบอร์ 0921374484 นะครับผมมา แล้วก็สีมีดอกนะครับดอกนะครับ ดอกก็มีเขามาหลายนะครับโอโดดีไว้นะครับเบื้องหน้าขนาดละ โคตรสวยนะครับผมสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยเข้ามาชมได้โอ้โห ดอกละ 2,650 บาทนะครับผมโอ้โหราคานี้ โคตรถูกใจนะครับผม
สูตรก็ใหม่
นี่
ไม่มีแทบไม่มีพระ
มีอยู่คู่หนึ่งเนาะอ่ะดอกต่อไปครับเป็นสมัย
ดอกสมัยครับ Y 4 นิ้ว
ไว้4 นิ้วแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ
220 คูณ 40
โอ้โหสวยๆเดิมๆนะครับผมเดิมๆดอกละ
ครับผม
2,500 บาทนะครับผมโอ้โหแม่เล็กผมบอกเลยครับเป็นเนื้อมันกับดอกประทาเลยเนาะ
ครับ
แม่เล็ก2ก้อน โอ้สุดยอดนะครับ
เอาเป็นดอก224
2 2 2 4 2นะครับ2 4 2กะ2 4 2ดอกหนึ่งมันสีซัมนี้อยู่สไปเดอร์ละแต่ว่าเบื้องหน้าครับโคตรเดิมโคตรสวยอ่ะเอาดอกมีตำนี้สไปเดอร์มาเนี่ย นะครับ นี่
รอแป๊บครับ
เดี๋ยวนะครับรอแป๊บผมจะเป็นคลิปเลี้ยวท่านะครับสั้นๆนะครับ
ตอนนี้ก็ไปอยู่ตอนนี้ก็ไป
เดี๋ยวนะมึงมีบ่ละนี่ เห็นบ่ มีขับกราวบ่ครับมีอยู่ จะมีขับปรุงขับกราวนะครับนี่มีขับกราวอยู่ นี่นะครับขึ้นนะครับผมแต่ว่า ถ้าบ่สังเกตจะไม่เห็นเลยนี่มีขับกราวอยู่นะครับนี่สวยๆเลยเบื้องหน้านี่แหละเบื้องหน้านี่โอ้โห สวยนะครับ อันนี้ก็ ให้ ดอกละ 2,500 บาทไป
โอ้โห
นะครับเนาะ ดอกนี่ซื้อไม่ก็ 4,000 กว่านะครับผม แต่มันสวยอีหลีนะครับดอกเดิมๆเลยนะครับผม <laughs> สวยอีหลีนะครับผม
ดูตูสิครับ
นี่นะ สุดยอดเลยนะครับผมสวยๆอ่ะแล็กนะครับแล็กก็มี
ตอนนี้เป็น 12U ของ NTS ครับ
สวยๆเลยนะครับ
สภาพใหม่มาก ตัวนี้เป็นลาย ลายหกเหลี่ยมลายรังผึ้ง
ตัวนี้มันจะมีปลั๊กโหลดน้ำอยู่ด้านหลัง
ครับ
เดี๋ยวห้อง จะฝ่าขายร่วมกันได้เนาะนะครับผมมาครับตัวนี้จะเปิดอยู่ประมาณ
ครับผม
2,000 กว่าบาท 2,800 2,800เนาะประมาณ 2,800 2,900นะครับผม
ครับผม
มูนี่ก็แล็กนะครับคอมแพ็ค 6U นะครับใส่ทับได้3แผ่นนะครับ ก็ตัวละพันลดราคาเหลือ 1,500นะครับ 1,500นะครับตัวนี้เป็นแล็กเครื่องปรุงนะครับผม 10U 10U นะครับผม ฝาตัวนี้เป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้
เป็นฝาไม้
นะครับผม เอาไปพันเดียว พันเดียวนะครับผมแหลกเครื่องปรุง ลึก16นะครับผม อันนี้ลึก16นะครับอันนี้ถ้าผมจำได้น่าจะลึก19วะไม่แน่ใจนะครับต้องขอมาคุยเป็นคลิปเลี้ยวท่ามนะครับผม <laughs> นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆตู่พี่ยงพี่เอสก็ยังอยู่นะครับผมพี่เอสยังอยู่นะครับ ใบละ12 นิ้วกับใบละ 1,350 บาท15 นิ้วกับใบละ 1,450 บาทนะครับผมที่เป็นคลิปเลี้ยวท่ามเนาะ15 นิ้วก็มีนะครับ หาหน้าที่นะเลี้ยวท่ามโอ้แหลม
ตัวนี้เป็นแหลม BT Audio ครับ
แหลม BT นะครับ77750นะครับ750ดอกละพัน อ่ะให้ดอกละพัน750ให้ดอกละพันนะครับผมโอ้โหเสียงดี นะครับผม
แล้วก็สภาพใหม่มากนะครับ
เสียงดีเสียงดีดอกละพัน นะครับผม <laughs> นะครับผม นะครับอันนี้เป็นตู้ของ 2K นะครับ 2K เป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบหนาโค้งเนาะ
ครับผม
หนาโค้งนะครับ
ค่าย 2K
หนาโค้งเนาะสวยๆ ตะแกรงหกเหลี่ยม ขอบเหล็กไม้อัด20 มิลหูจับเหล็กสเปคคอนด้านหลังครบเอาตัวนี้ลงมาได้ปะละ กึ่งลงมาได้ปะ กึ่งลงมาได้ปะนะครับผม เอาเปิดราคาเลยดีกว่าครับ เอาสภาพนี้ตัวก่อนแต่ผมเก็บสีมันก็สีเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับแต่ผมเก็บสี นะครับผม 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 เทอร์โบยังสวยๆอยู่เนาะ
มีไม่ดาม เฮ้ยไม่ดามบ่ก็อายเลย
มีสายความครบเบิดเลยเนาะ
ครับ
ยังสวยๆดีเนาะ ยังสวยๆอยู่นะครับผมยังสวยๆอยู่ ยังสวยๆอยู่นะครับ เอาไปละ 1,550 บาท นะครับเอาสภาพนี้ละ
ได้อยู่บ่
ได้นะครับผม ก็ในราคานี้แหละนะครับผม 1,550 บาทนะครับผมตู้เป่า นะครับผมฝา นะครับผม แต่เก็บสีจะเป็นอีกราคาหนึ่งทันทีนะครับผม ยังสวยๆเลยขนาดบ่ครับขนาดเดี๋ยวผมวัดให้เนาะ นะครับผมกับตอนนี้ผมเป็นคลิปที่ว่าของเขามาหันนะครับก็เลยไล่ให้เบิ้งเลยนะครับง่ายสุดอันนี้ตู้15 นิ้วพร้อมดอกนะครับผม ก็เขามาเบิ้งเอานะครับผม15 นิ้วพร้อมดอกนะครับผมเบิ้งงัดออกเนี่ย นะครับ บอกว่านี่ไม่งัดดีไหมงัดตะนาพ่อ นี่นะครับ15 นิ้วพร้อมดอกนะครับผมกับเขามาเบิ้งเอากันอาจจะตกใบละ1,600นะครับประมาณท่านเนี่ย1,600 1,650 บาทนะครับผมประมาณนี้แหละ พร้อมฟังเนาะ
ครับผม
ไปให้เป็นมอนิเตอร์นี่ก็สบายเลยนะครับผม จะเขามาเบิ้งนะครับผม
ขอบคุณ
ของนะครับขอบเล็กพร้อมเนาะ เนาะ ตู้ซึนามินะครับตู้ซึนามิใบตู้เป่า ซึนามินะครับ ก็ตกใบละ1,500นะครับประมาณนี้แหละ1,500นะครับผมตู้เป่าประมาณ1,500นะครับ ขอบเล็กไหมฮะ20 มิลนะครับมันยังสวยๆเลยนะครับผม1,500 1,400 1,500ไปเนาะบ่น่าเกลียดนะครับผมนี่ละ ระบบสาย นะครับระบบสายเดี๋ยวระบบสายกำลังเดี๋ยวผมสิแยกนะครับ ถ่าก่อนนะครับระบบสาย มีอยู่3ลังนะครับผม เดี๋ยวถ่าซะก่อน เดี๋ยวผมสิแยกนะครับผมหรือว่าใครต้องการมาจะมาขัดแยกเอาเนาะ จะมาขัดแยกเอาเลยก็ได้นะครับผมใครต้องการเนาะนี่ จะมาขัดแยกเอานะครับผมสายยาวๆก็มีอยู่สัญญาณสายลำโพงเอ้า ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้นะครับ ไปเขาก็คือเน้นเขามาชมนะครับผมเพราะว่ามื้ออื่นผมไปงานเนาะ
ครับ
ไปงานนะครับผมคือที่บริส่งให้ดอกนะครับผมประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ